วัสดีค่ะคนนี่นะคะวันนี้จะมา แจก UGC ก็จะเป็น2ชิ้นนี้ แจกรวมๆแล้วน่าจะเป็น 80,000 ชิ้นนะคะแต่ของเหลือเยอะมาก เริ่มจากชิ้นนี้นะคะก็จะเป็น สะพายกระเป๋าของไม้ปิงปองตอนนี้ของเหลือ 10,000 ชิ้น ตอนนี้เขาแจก 30,000 ชิ้นนะคะซึ่งว่าเยอะมากนะคะ ชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ นั่นเรียกว่าหมวกหรือ ที่มีไม้ปิงปอง2อันด้านอยู่ ชาแจก50,000ชิ้นเช่นกันของเหลือ30,000ชิ้นซึ่งว่าเยอะนะมากเลย ก่อนแรกทุกคนให้เข้าแมปนี้มาเลยนะคะ
แบบ
แต่ทำไมแมปมันเป็นชื่อภาษาไทยเพราะว่าเราตั้งชื่อภาษาไทย ก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวเราจะ ใช้ลิงก์แมปมา ตั้งไว้หน้าใต้ลิงก์ด้วยนะคะ ให้คนเข้ามานะคะ ซึ่งมันจะใช้ไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนเข้ามานะคะ ให้คน กดมาตรงนี้นะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้นะคะ วิธีการได้นะคะก็ ง่ายเช่นกัน ส่วนไหนใครที่สู้ไม่ได้ก็ไม่สามารถได้นะคะ เพราะว่าอาจจะได้น้อย เนี่ย ตัวอย่างเช่นเราได้ให้นะ ต้องไปให้ทันนะคะ เพื่อจะได้คะแนนเยอะๆ เอา สายที่เป็นแบบนี้ก็คือเน็ตบั๊ก นะคะ ได้ไปด้วยนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ แต่เราก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่า เน็ตไม่ดี ส่วน ชิ้นนี้ทุกคนต้องได้ 500 แต้มนะคะ ซึ่งว่าไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาให้ปิงปองเยอะ ส่วนตรงนี้เขา ให้ประมาณ200แต้มนะคะ ซึ่งว่าน้อยมากนะคะ ทำง่ายมากเลย แต่ของออกน้อยมากนะคะ ส่วนเราก็จะไม่รับนะคะ เพราะว่าวันนี้เน็ตโคตรไม่ดีเลย เน็ตอาจจะหมดไวก็ได้ วันนี้ขอมีเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ